นี่เนาะทับมาเนาะ
เพิ่มให้แบบเหนียวนะ
หมูป่าคืนนี้เนาะนี่ย่างมาตาม โอ้ตอนเช้าเนาะแม่นตอนกลางคืนตอนเช้าย่างนี่
เบิร์ดเนี่ย
นี่แค่มองเลยนี่ย่างนี่
เดี๋ยวมาแบบนี้
เจ้าของมันแต่นอนอยู่ไหนเนาะ นอนอยู่ในเต็นท์นี่เนาะ
เดี๋ยวหัวไปได้
โอ้ยลุกมาโดดขวบไปพุ่นเลยขึ้นไปในดงพุ่นเลยแล้ว โอ้เป็นย่างมาจอบเฮ็ดเวียกเพิ่นอยู่ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ โอ้มาอีกแล้วเฮ้ยตอนเช้าเนาะ
ผมไม่ดีกว่านั้นเพราะแต่ถึงจะสัตว์
ก็
นี่ตัว
โตยิงอย่างไหนโอ้สภาพมันหลงเนาะ
แดงเลย
โอเค
สักวันนะ
โอ้หมานคือเก่า นี่นะ
อะไรไม่ได้ มาเป็นยามแล้วเพิ่นก็ได้ทำก็หอบแล้ว
เบิ่งพอขวานี่ อยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าเด้อ
ที่เตรียมกระเป๋า ข้างหม้อหนึงกินไผ่มาหนึ่งหนึ่งพอขวก็ได้ แต่นอน
ลาบบางเนาะปนนก กำลังเฮ็ดเด้อ อาหารเนาะ
ก็ได้เพิ่นนี่ได้เฮ็ดให้กิน
ใช้เพิ่นนี่เนาะ
ใส่เพิ่นเพิ่น
แต่ก็บ่เพิ่นมาดอกเพิ่นเฮ็ดกินแซ่บเพิ่นว่า
อยู่ป่าอยู่ดง โอ้อาหารบ้านแบบบ้านๆเฮาแหละ กระปูก็ได้เด้อเป็นกระสอบเพิ่นได้กระปูก็ได้
เพิ่นมาหาบ่ฮู้
บักงามบักงาม อยู่ตามแคมป์ห้องเนาะ
มันดังเนาะ เออ ไว้ไปขนาดคนหาระบาดจานมาโอ้มักไปเด้เทื่อนะครับเพลงนี่ โอ้ปืนมันตัวเฮ็ดก็โชว์ก็โชว์ไปคือไก่เด้อโอ้ยครับแต่มันจะความเพลงเพิ่ง แต่มาได้ว่าเสือยังเฮ็ดนำกัน
โอเค เดี๋ยวจะไปโพกกมาให้เนาะเห็นกกมาให้สุกอยู่ในดงนั่นแหละ กินข้าวแล้วก็สิได้ย่างไปเบิ่ง
แนะนำกินน้ำ
มาเบิ่งว่าเฮาสิได้หยังเนาะสิมาหยัง
เห็นตัวมัน มันเขาน้ำก๊กมันอยู่ดอก
มันโตห้องเนาะบ่ครับ
มาดอกเดียวนี่
โอ้ดอกแดง
ดอกมันโตนห้อง
โอ้ยมาอยู่ข้างหินพังนะ โอ้ยหน้าไปสูมาที่แห่ง
ผักมาได้นะมันพัง หมักกลางมะกอกนะ
ก็มี
เอามากินใส่ เก็บไหนของมันนี่เบิ่ง พวกมันอยู่ไส จอยมันอยู่ในเขตนี่แหละ
กินเดียวบ่ไกล
โอ้ มานอยู่
โอ้ย
พอได้กิน
มาต้องขึ้นแต่กระปูซองโซ่
โอ้ ที่เรายังคือขึ้นในตัวเอา
นี่เนาะ
หากินแต่มันลำบากเนาะ
มานอยู่เนาะคืนที่สอง
ไอ้เหี้ยว่า
มื้อที่สองนะ
ก็คือสิว่าตัวใดดีเนาะ
ได้กระหอก5โต
เห็นสาม
เห็นแต่3มา 2
เสียสองตัว
กิน2โตนะ
นี่
คืนที่สองนี่
ของ
มันคือเก่า
ชูจำได้สิข้อยางทางเก่าใช่ไหม
เอาอันที่ใส่มันถั่วบวงความซ่า
เออเก็บไว้สำหรับ
นี่ครับนะ
ก็ได้เป็นนัวกับปูกับเผ็ด
นะ
ก็อยากจะน้ำใส่เลย
ก็ใส่กับซอส
นี่นะอยู่ป่าอยู่เขาคือเก่า อยู่ในดงคือเก่าเนาะ
นอนอาปีเด้อ
ลาพาจากเนาะเมื่อ แล้วบัดนี้มาสองมื้อละ สองมื้อสองคืน
เอาว่าสิเรียกเปลี่ยนพิซซ่าอะไร เยื่องยังมีแล้วเลย
เนาะ ทีมงานเด้อทุกคน
บอกขนาดนี้ หนังข้าวเดียวกู
กำลังเมื่อ โอ้ นอนสองคืน
เป็นซองคือระเบิดสาว
หอดยามเมื่อเลยเด้อ กำลังสิเมื่อกำลังสิเมื่อ เอาปิดรถปิดรถ
นี่นะบ่าว โอ้ยยังมัน
ไปเมื่อบัดนี้ โอ้ โอ้ยโทษโทษ เต้ล่ะ โอ้ โอ้ ได้หลายเว้ย
เพิ่นຕົວະເຈົ້າຂອງ
ได้หลาย ได้หลาย หมานคือเก่า